ดูรถมาจากสื่อไหนกัน
ก็ส่วนมากก็ติดตามทาง YouTube ครับผม
ค่ะ
ก็กดติดตามไว้
ครับ
พี่ธนงศักดิ์ดูมานานไหม
เกือบสามปีครับประมาณสามปี
สามปีเลยแล้วก็แต่ว่าเราเคยมาดูรถกันแล้วเนาะตอนตอนนั้นค่ะมาติดตามมา
สามปีครับผม ครับเคยมาติดตามที่มาตรวจสอบรถมาเช็ครถได้ตามสเปค
เราก็แนะนำ
ครับแนะนำเพื่อน
แนะนำมา
เพื่อน
ครับคุณสำราญให้มาให้มาดูว่าตรงสเปคที่อยากได้ไหม ก็มาที่นี่ก็ไม่ผิดหวังครับ
เวลาที่มาดูรถวันนั้นนะคะที่พี่ธนงศักดิ์พามาเนี่ย ถูกใจเลยป่ะ
ถูกใจมากคันนี้ ตั้งใจที่จะมาเอา Altis อยู่แล้ว พี่เขาแนะนำมาก็เลยมาดูเลย ถูกใจมากครับ
จองวันนั้นเลย
จองเลย
ค่ะ
จองเลยครับ
<chuckles>
ไฟแนนซ์ยุ่งยากไหมอะ
ไม่ครับ ไม่ยุ่งยาก
วันเดียวรู้ผล
วันเดียวเลย ไม่ถึงวันด้วยซ้ำแป๊บเดียวเอง <chuckles>
ครับ ครับ
เอกสารยุ่งยากไหมจ๊ะ
เอกสารก็ไม่ยุ่งยากครับ สลิปเงินเดือน
เดือน
ค่ะ
ไอ้บัตรประชาชน แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้าน แค่นี้ครับ
ค่ะ ก็แค่นี้เองนะคะเอกสารสามอย่าง
ครับผม
มาเห็นบรรยากาศทีอาคาความรู้สึกเป็นยังไงบ้างของคุณลูกค้า
มีความเชื่อมั่นแล้วก็ดูมั่นคงกว่าทุกที่ครับแล้ว แล้วก็มีรถให้เลือกเยอะมากบางทีเราอยากมองเป้าหมายแต่ละรุ่นมีทุกรุ่น ไม่ว่าทุกยี่ห้อครับก็คืออยู่ที่เราชอบเลย ก็มีหมดครับแต่เป้าหมายเราคือ Toyota Altis ครับผมก็ ก็เลือกได้ถูกใจเจ้าของรถที่ที่ผมพามาดูก็คือเพื่อนกันอยากให้ได้รถดีๆครับก็คือมาที่นี่เลยครับทีอาคาครับผม
ค่ะ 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 การบริการเป็นยังไงบ้างคะที่นี่
อ๋อการบริการนี่กันเองครับผมก็ ก็ คุยได้ทุกเรื่อง ก็คือเรื่องครอบครัวก็คุยได้แล้วก็ส่วนมากก็คือเรื่องรถก็มีการแนะนำตัวไหนเป็นยังไงท็อปรองท็อป ก็ปีไหนก็คือชัดเจนครับผมก็คือตามตามโจทย์ครับที่เราอยากได้ครับผม
ค่ะ ในส่วนของรถมือสองเนี้ยค่ะ ถ้าความเป็นมาตรฐานได้มาตรฐานของคุณลูกค้าทั้งสองท่านหรือยังคะทีอาคา
ก็สมมติดูมาสิบที่
ก็
ที่นี่ก็ถ้าเกิดคะแนนเต็มสิบ ก็ให้สิบนะครับมีการบริการทุกทุกอย่างครบครันแล้วก็ชัดเจนโดย ทำความสะอาดอะไรอย่างเปิดเผยครับไม่ไม่ปิดบังลูกค้า
คุณสำราญเข้ามานี่คือเห็นทุกขั้นตอนเลยไหมคะที่ที่เราทำรถให้กับลูกค้า
ครับผม เห็นตั้งแต่เริ่มต้นเลย ทำความสะอาดทุกอย่าง
ก็คือเราทำให้ลูกค้าเห็นไปเลยว่าเราขั้นตอนเรามีอะไรบ้างอย่างนี้ใช่ไหมคะแบบนี้แบบนี้คือถูกใจคุณลูกค้าไหมคะถ้าถ้าเราทำแบบเนี้ยมาตรฐานของเราเป็นแบบเนี้ย
ใช่ครับ ครับผม ถูกใจมากครับ ดีมาก ๆ <chuckles>
ค่ะ ยังไงวันนี้นะคะพี่อุ้มก็ขออวยพรให้ทั้งสองท่านนะคะก็ใช้รถอย่างมีความสุขนะคะเดินทางไปไหนมาไหนขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะและที่สำคัญเนี่ย เงินเดือนขึ้นเยอะๆเลยนะคะสิ้น
คร
ครับ
ปีได้
ับ
ผม
โบนัสสูงๆ
ครับ
คร
นะคะได้โบนัสั
ผมขอบคุณมากครับ
บ
เยอะๆนะคะ
คร
<chuckles>
เดินทางปลอดภัยค่
ับ
อาครับ
ครับสวัสดี
ะ
ผม ขอบคุณครับ
ครับ